สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ มาในมาดใหม่นะครับ ไม่มีแรง <laughs> ไม่มีแรงยืนเป่าวันนี้ก็มานอนเป่าให้ท่านฟังนะครับ เพลงนี้ผมจะเสนอแก่ท่านด้วยเพลง ที่ชื่อว่าฉงน ซึ่งเป็น เพลงของคุณสวลี ผกาพันธุ์ร้องไว้นะครับ แต่วันนี้ จะมาในมาดของ ฮาร์โมนิก้าจากราชันขอเชิญรับฟังครับ ครับ เพลงฉงนฉงนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับแต่เพลงนี้ผมไม่ได้เนื้อก็นึกมาก็เป่าไปอาจจะไม่ถูกต้อง ตามบทที่เขาเขียนไว้นะครับก็ต้องขออภัยด้วย วันหลัง ผมฝึกมาให้แม่นๆในเนื้อนี้แล้วก็ จะมาเป่าให้ท่านฟังใหม่ โอเคนะครับขอบคุณครับที่รับชม